โดยหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรจัดกำลังไปเพิ่มความเข้มข้นในการลาดตระเวนตามแนวชายแดนนะครับป้องกันการลุกล้ำอธิปไตยของกองกำลังติดอาวุธแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนด้วยนะครับตรงนี้คือฝั่งอำเภอพบพระที่ตากเนี่ยให้ทราบถึงสถานการณ์หลังจากพบว่าการสู้รบของกองกำลังกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเมียนมากับชนกลุ่มน้อยฝั่งตรงข้ามบ้านวัลเล่ใต้หมู่ 2 ที่พบพระจังหวัดตากนะครับซึ่งการลาดตระเวนของกำลังพลโดยเฉพาะกิจราชมนูเนี่ยก็ไปเจอกระสุนปืนคอ81 2 นัดนะครับนี่นะฮะหน้าตาเป็นลักษณะแบบนี้คือถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ
อื้อฮือ ค่ะแต่ว่าอันตรายเลยนะคะ
ข้ามมาตก ใช่ตกอยู่ในไร่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และแปลงพริกของประชาชนฝั่งไทยนะครับใกล้กับลำห้วยวาเล่ห่างจากชายแดนไป150
โอ้
เมตรเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบต่อประชาชนที่จะบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับแต่ก็ทำให้พื้นที่การเกษตรเสียหายประมาณ50 ตารางวา ซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับทางการไทยเตรียมแจ้งเตือนไปยังกองกำลังฝั่งตรงข้ามให้ระมัดระวังในเรื่องการใช้อาวุธบริเวณใกล้แนวชายแดนแล้วก็ทำหนังสือประท้วงฝ่ายเมียนมาผ่านช่องทาง TBC กรณีที่มีกระสุนปืนคอ81ของฝ่ายทหารเมียนมาเนี่ยตกข้ามแดนมาที่ฝั่งไทยอันนี้ที่ตากมีนะฮะเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนรู้สึกจะเป็นที่แม่ฮ่องสอน
ค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นลูกกระสุนปืนคอเหมือนกันนะฮะ
อืม
ที่เขาข้ามมาตกในพื้นที่แปลงเกษตรเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ก็อันนี้เป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่มีข้ามมาตกที่ฝั่งไทยด้วยนะครับ